สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของการเพาะเมล็ดทุเรียนสำหรับปลูกเอง ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ประหยัด สะดวก ลดต้นทุนในการทำสวนทุเรียนได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เริ่มจากคำว่าสะดวกเราสามารถที่จะเพาะให้มันออกรากออกมา แล้วเอาไปเพาะต่อในถุงเพาะชำหรือว่าจะเอาไปเสียบลงในแปลงปลูกเลยก็ยังได้นะครับ แล้วก็ความประหยัดเมล็ดทุเรียนบ้าน กิโลกรัมหนึ่งจะมีประมาณ 40-50 เมล็ด คิดแล้วก็เป็นกิโลกรัมละ 40 บาท รวมค่าส่งด้วยก็จะเป็นประมาณ 80 บาท ถ้าคิดต่อเมล็ดก็จะประมาณ 1 บาทกว่าๆอาจตีซะให้ว่า 2 บาทเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองในต้นทุนตรงนี้ แล้วเอาไปเทียบกับต้นที่เราไปซื้อมาจากร้านขายต้นพันธุ์ ต้นหนึ่งมีอย่างน้อยก็เป็นร้อยละครับ 2 บาทกับ 100 ความต่างตรงนี้มีเยอะมากครับ ซึ่งการเพาะเมล็ดทุเรียนบ้านที่จะเอามาทำเป็นต้นตอนี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ สั่งซื้อเมล็ดมาแล้วก็เอาไปวางลงในขุยมะพร้าวที่มันชุ่มๆหน่อย 3-4 วันมันก็งอกรากออกมา จนพอที่เราจะเอาไปลงแปลงเลย หรือว่าเอาไปลงถุงเพาะชำ ก็ได้แล้วนะครับช่วงนี้ แล้วหลังจากนั้นกิจกรรมหนึ่งที่เราควรจะช่วยให้เมล็ดทุเรียนของเรามันงอกได้เร็ว ตั้งตัวได้เร็วก็คือการถอดหมวกหรือว่าหักเมล็ดของทุเรียนนะครับ หลังจากที่เมล็ดทุเรียนงอกรากเอาลงดินแล้วประมาณ 15 วัน ยอดของทุเรียนก็จะแตกออกมาให้เราเห็นโดยยอดของมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างกลีบของเมล็ดทุเรียน อย่างในรูปในวิดีโอนี้นะครับ จังหวะนี้แหละครับที่เราควรที่จะหักเมล็ดออก ซึ่งการหักเมล็ดนี่ก็เป็นการช่วยให้ทุเรียนของเราตั้งตัวได้เร็ว ไม่คดไม่งอ เนื่องจากว่าเมล็ดของมันมีน้ำหนักมากนะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันสลัดเมล็ดเอง เมล็ดก็จะถ่วงน้ำหนักไว้ตรงนั้น บางเมล็ดมันก็จะไม่หลุดไม่ร่วงนะครับจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องช่วยมัน โดยวิธีการหักก็คือ เราสังเกตต้นที่มันมียอดแล้ว มือหนึ่งก็จับต้นไว้ อีกมือหนึ่งจับที่เมล็ด แล้วก็หักขึ้นมาตามแนวที่เรามองเห็นยอดของมัน แบบนี้นะครับ เมล็ดมันก็จะหลุดออกไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอหลังจากกิจกรรมนี้แล้ว เราก็เลี้ยงต้นให้โต จนต้นทุเรียนมีขนาดโตพอที่จะเสียบยอดได้ เราก็เสียบยอด หรือว่าจะปล่อยให้โตจนถึงขนาดที่ว่าจะทำการเสียบยอดแบบเสียบข้างได้ ก็คือประมาณสัก1 ปี จะเสียบข้างได้ ก็รอไปจนถึงตอนนั้นเลยนะครับ วิธีนี้ก็สะดวกง่ายนะครับ แต่ว่าผลที่ได้ก็คือได้ต้นทุเรียนที่เป็นต้นตอ มีความแข็งแรง ทนต่อโรค มีรากแก้วที่อย่างลึกช่วยป้องกันในการโค่นล้มเมื่อต้นทุเรียนโตไปแล้ว ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองก็มองเห็นว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับทุเรียนมือใหม่ เพราะว่าทุเรียนบ้านมันจะมีความแข็งแรงของตัวมันเองอยู่แล้ว เอาไปปลูกก็ปลูกง่ายๆ ตามแบบที่ว่ามาเลยครับ รอให้มันโตก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนกับเราปลูกทุเรียนที่มาจากการไปซื้อในร้านนั่นแหละครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะเลี้ยงง่าย โตเร็ว ไม่เป็นโรคง่ายๆ ก็คิดว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมและก็ประหยัดสำหรับคนที่ต้องการจะลองปลูกทุเรียนในเชิงการค้าดูนะครับ วิธีนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ